ทนายนะครับ ทนายเดชานะครับเดชาทนายคลายทุกข์นะครับ นะเขาเป็นจำเลยของผมอยู่นะครับ ตอนนี้ก็เขาก็อยากจะทำคดีนี้นะครับลองแนะนำไปทางฝั่งนู้นหน่อยนะครับ นะจะได้เลิกพูดถึงผมในโซเชียลแล้วไปเจอในศาล นะฮะคดีหนักๆอย่างเงี้ยจะได้วัดกันเลยนะครับว่า เก่งเก่งไหมนะครับ หรือพูดเก่งนะครับ หรือว่าความเก่งนะครับ อันนี้ผมไม่รู้นะครับ
จากบ้านกกอกจังหวัดมุกดาหารเกือบ700 กิโลมาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติทำไมไม่มอบตัว นะ157หรือเปล่าเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนทั่วราชอาณาจักรนะท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ทำไมไม่มอบตัว นะครับ นี่คือคำถามที่อัดเข้าไปจนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยโอ้โห อะไรขนาดนั้นวะ